สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์นะครับสุดสัปดาห์เนาะก็เดี๋ยวก็จะลอง weekend อีกแล้วนะครับเนาะวันที่หกน่าจะเป็นวันหยุดชดเชยนะครับเนาะก็บางคนก็หยุดกันตั้งแต่วันที่หนึ่งมาแล้วนะครับวันพุธที่ผ่านมาเนาะ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เขาได้หกวันเลยนะครับเนาะ ก็ถึงจึงไม่แปลกใจว่าทำไมวันอังคารที่ผ่านมาวันอังคารที่ไม่ใช่วันอังคาร วันวันอังคารที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมารถติดทั้งเมืองเลยครับเนาะ อ่ะมาเข้าเรื่องกันนะครับพอดีมี inbox คนไข้เข้ามาถามนะครับว่า เป็น Thalassemia และอยากผ่าตัดทำสวยได้ไหมนะครับคือคนไข้อยากทำตา นะครับก็เลยจะมาอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับถือว่าเป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยนะครับ เรื่อง Thalassemia ซึ่งในไทยเนี่ยเจอเยอะอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ว่าไม่ค่อย มีเคสมาทำเสริมสวยนะครับพอดีมีคนไข้ถามมา ก็เลยอยากจะมาเล่าให้พวกเราฟังกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับกดทุกอย่างเท่าที่กดได้ให้กับ DRK Channel ของเราด้วยนะครับดูโลโก้สีน้ำตาลทองอันนี้เป็นสำคัญเลยนะครับ อ้าว Thalassemia กับการผ่าตัดสองตาสองชั้นนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ใช้รู้เลยว่า Thalassemia มันคืออะไรแบบคร่าวๆนะครับเอาแบบคนไม่รู้เรื่องพอรู้เรื่องก็พอนะครับเนาะแล้วก็ถ้าเป็น Thalassemia แล้วเนี่ยมีผลกับการผ่าตัดไหมถ้ามันมีผลเนี่ยมันมีผลทางด้านไหนบ้างนะครับ ก็จะไปอย่างสั้นแล้วก็เร็วเนาะ Thalassemia คือ <coughs> ความผิดปกติของเม็ดเลือดแดงนะครับคือเม็ดเลือดแดงมันเป็นสีแดงใช่ไหมครับในสีแดงเนี่ยมันจะมีสารแดงๆเรียกว่าฮีโมโกลบิน นะครับซึ่ง Thalassemia เนี่ยฮีโมโกลบินข้างในเนี่ยมันผิดปกติทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยมันแตกง่ายใช่ไหมครับอย่างเงี้ยอย่างเช่นละได้เม็ดเลือดแดงเรามีอายุประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน เรามีจำนวนร้อย ร้อยเซลล์นะครับใช่ไหมฮะ มันแตกเร็วนะครับก็จะเหลือเม็ดเลือดแดงที่มันใช้งานได้เนี่ยน้อยลงงั้นคนไข้ก็จะมาพบแพทย์ด้วยอาการ ซีดนะครับเนาะ ประมาณนี้ <coughs> เนี่ยคือเวลาเอาเลือดของคนปกติกับคนเป็น Thalassemia ไปส่องกล้องนี่คือคนปกติ เม็ดเลือดแดงก็จะสวยงามเหมือนโดนัทเลยนะครับแต่เนี้ย ก็เป็นโดนัทเหมือนกันแต่บางอันก็จะมีรูปร่างที่ผิดปกตินะครับอาจจะเป็น microcyte hypochromic ติดสีน้อยนะครับหรือบางกระทั่งเจอเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มันแตกง่ายๆแล้วจำนวนเม็ดเลือดแดงต่อสไลด์เนี่ยก็จะน้อยกว่าเคสปกติ นี่คือเคสแบบนี้นะครับ ด้วยความที่เราเข้าใจเม็ดเลือดแดงเป็นแบบนี้เนี่ยจริงๆมันดูเหมือนมากว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับการผ่าตัดเนาะ แต่จริงมันเกี่ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเนาะ Thalassemia เนี่ยในบางรายที่เป็นหนักๆเนี่ยมันต้องให้เลือดนะครับเพราะเม็ดเลือดแดงมันแตก ร่างกายก็สร้างนะครับแต่มันสร้างไม่ทันนะครับเลยต้องให้เลือดจากข้างนอกเข้ามาช่วยนะครับ <coughs> คำถามคือที่สองคือ Thalassemia มันมีผลยังไงบ้างกับต่อการผ่าตัดนะครับ ข้อแรกคือความซีดของ Thalassemia เนี่ยมันทำให้เกิด หนึ่งแผลหายช้าอย่าง wound healing เนี่ยขอบแผลสองข้างสมมติว่ามากรีดทำตา แผลมันหายใช่ไหมครับในเคสปกติเนี่ยมันก็เลือด มาเลี้ยงดูด้วยดีนะครับเลือดก็พาสารอาหารมาแผลก็จะหายได้ตามปกติแต่พอซีดใช่ไหมครับเลือดมาน้อยก็เหมือนดินที่มันมีปุ๋ยน้อยครับมันแผลมันก็จะไม่สมานกันตามเวลาอันสมควรนั้นแผลก็จะหายช้านะครับ ข้อถัดไปคือติดเชื้อง่ายนะครับแผลที่หายช้านะครับภูมิคุ้มกันของร่างกายก็อ่อนแอด้วยนะครับก็มีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายนะครับนั่นคือสิ่งที่จะต้องระวัง ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของเลือดหยุดยาก ในบางรายนะครับวงเล็บบางรายเนาะ สิ่งที่น่าสนใจคืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า ไอ้ตัว Thalassemia มันเกี่ยวข้องกับเม็ดเลือดแดงนะครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาวะการแข็งตัวของเลือดแต่อย่างใดเลยแต่คำถามคือทำไม Thalassemia ทำให้ เลือดหยุดยากได้ในบางรายนะครับก็มาเล่าให้ฟังกัน ตาม paper นี้ paper นี้มานานแล้วนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด แล้วนะครับบางคนที่ฟัง คลิปอันนี้ยังไม่เกิดเลยนะครับเนาะ เขาพูดไปเลยว่ามันมี coagulation factor นะครับบางตัวคือ มีโปรตีนในเลือดบางตัวที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดเนี่ยมันลดลง นะครับก็จะเล่าให้ฟังว่าคนที่เป็น Thalassemia เนี่ย ที่ มีอาการประมาณหนึ่งเนี่ยนะครับเนาะที่เขาให้เลือดบ่อยๆเนี่ยมันจะมี ตับใช่ไหมฝั่งนี้ตับด้านขวาแล้วม้ามอยู่ทางด้านนี้คนไข้ที่เป็น Thalassemia มักจะมีภาวะตับกับม้ามโตด้วยนะครับตับที่โตเนี่ยตับเนี่ยมันเป็น อวัยวะที่สร้างโปรตีนที่ใช้ในการแข็งตัวของเลือดหลายๆตัว นะครับเพื่อตับมันโตมีความผิดปกติใช่ไหมครับการสร้างโปรตีน ที่แข็งตัวต่อเลือดนะครับหรือมีตัวกระตุ้นบางอย่างในร่างกายของคนไข้ที่เป็น Thalassemia ทำให้ factor โปรตีนอย่างเนี้ย มันผิดปกติไปงั้นการแข็งตัวของเลือดก็จะผิดปกติไปด้วยนะครับเนาะเพราะเนี้ย ถ้าจะผ่าตัด Thalassemia นะครับถ้าอยากจะทำสวยหรือทำตาสองชั้นผ่าตัดเล็กเนี่ยทำได้ไหมผมบอกบอกเลยว่าก็ทำได้นะครับเพียงแต่ว่าขออย่างเดียวคือเช็คภาวะซีดของมันมีไหมนะครับก็แก้เรื่องซีดให้ได้ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็เช็คภาวะการแข็งตัวของเลือด เช่นพวก พี ที พี ที ที bleeding time ว่าปกติไหม ถ้าสองอย่างข้อสองนี่ปกตินะครับและเป็นการผ่าตัดเล็กที่ไม่ได้ผ่าตัดนานมากนะครับ ก็สามารถผ่าตัดไปได้ด้วยดีโดยไม่มีปัญหาอะไร นะครับ โอเคเนาะนี่ก็อยากอยากจะให้เคสปกติดูบ้างเคสทำตาสองชั้นเนาะ ขายของนิดหน่อย นี่แผลสั้นเนาะ สวยงามอันนี้ย้ายไขมันด้วยนะครับเนาะ คนไข้มีปัญหาตาเห็นไหมฮะตาโบฝั่งนี้ผมก็แก้ให้ด้วย ตาสองชั้น ตาสองชั้น สวยงามนะครับเนาะ สวยงาม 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 เรียบร้อยนะครับเนาะ สรุป Thalassemia ผ่าตัดตาสองชั้นได้ไหมผ่าตัดเล็กได้ไหมได้นะครับ ผ่าตัด Thalassemia จริงๆตัวโรคเองทำให้ซีดแน่ๆนะครับแต่ว่ามันทำให้โปรตีนที่ใช้ในการแข็งตัวของเลือดเขาเรียก coagulation factor เนี่ยบางตัวมันผิดปกติไปได้นิดหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะผ่าตัดจริงๆก็เช็คเลือดเช็คการแข็งแข็งตัวของเลือดเช่น พี ที พี ที ที แล้วก็ bleeding time ร่วมด้วย นะครับเมื่อทุกอย่างปกติในการผ่าตัดก็ค่อนข้างปลอดภัยสูงมากๆนะครับในมือของแพทย์ที่เชี่ยวชาญ ในสถานพยาบาลที่ปลอดภัย นะครับสุดท้ายนะครับก่อนแยกกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับหนึ่งช้อนต่อวันบำรุงผิวที่ดีมากๆเลยนะครับ สองถึงสาม ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ